คอยชะเง้อคออยู่นั่นแหละ น่าเดินไปละ เดินไปละก้มก้มก้มเงยเงยไปละ หาเหยื่อกิน ต้นใบเตยเพียบเลยตรงนี้ ต้นใบเตยก็งาม ร่มไม้ก็ร่มรื่น มีนกกระจอกก็เยอะเนาะตรงนี้เนาะ ต้นตะไคร้ก็งามงาม งามครับผม สำหรับคน เคี้ยวพลูเนาะก็จะมีพลู วันนี้เอาพลูไปฝากครับผม นี่สวยมากพลู สำหรับคนเคี้ยวหมากก็เอาดึงไปได้เลยครับ มีพลูมีตะไคร้ มีหลายอย่าง ตรงนี้ก็จะเป็นผัก ปลูกสวนเล็กๆเนาะ ปลูกสวนเล็กๆมี ต้น คะน้ากำลังเพาะ พอเพาะเสร็จแล้วก็จะแยก นี่ผักกาดขาวใช่ไหม น่าใช่ เป็นสวนผักเล็กๆ หาดอกไม้สวยๆไปฝาก ดอกนี้สวยมากหลากสี เนี่ยสวยงาม ดอกเขาออกจะสวย ชมต่อไปครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกต้นอะไรเนาะ ตอนเป็นเด็ก ก็เอามาเล่น เด็ดข้อมันเนาะ เด็ดข้อแล้วจง ปล่อยจุกไว้หน่อยนึง แล้วก็แหวกออกทำเป็นคนแก่ไต่สะพาน เล่นสนุกครับเนี่ย เคยเล่นละ <laughs> เคยเล่นสนุกแน่ ตอนเป็นเด็กเล่นสนุกเลยเนี่ยตรงนี้ กำลังร้อนพอดีก็กำลังพรมน้ำเหมือนกัน ก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆ ฝากรับชมด้วยครับ บ๊ายบายครับ